สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียน Napkin Presentation หลักการสร้างธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ ก่อนอื่นผมเชื่อว่าเพื่อนๆ ที่กำลังดูวิดีโอชุดนี้อยู่ คงจะมีความต้องการสิ่งนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ passive income ก็คือการหยุดทำงานแล้วก็ยังคงมีรายได้อยู่ เป็นรายได้ที่ทำให้เราเกิดอิสรภาพในการใช้ชีวิต คือการมีทั้งเงินและเวลาพร้อมๆกัน ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย ก่อนอื่นนะครับ ความเข้าใจที่สำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนี้ โดยมี passive income เป็นเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามันคืออะไร ธุรกิจเครือข่ายเป็นระบบการตลาดรูปแบบหนึ่งครับ ที่สามารถเคลื่อนสินค้าได้รวดเร็ว และมั่นคงที่สุดรูปแบบหนึ่ง และยังคงเป็นรูปแบบที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดด้วยเช่นกัน คำว่า เอ็ม แอล เอ็ม ย่อมาจาก Multi Level Marketing ถ้าแปลกันตรงตัวก็คือการตลาดแบบหลายชั้น ทีนี้เรามาว่ากันที่คำว่าการตลาดกันก่อนดีกว่าครับ การตลาดคืออะไร การตลาดคือการเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภค ไม่ใช่การขาย ไม่ใช่การโปรโมทโพสต์เว็บ หรือว่าการกระจายสื่อใดๆทั้งสิ้น ตรงนั้นเราเรียกว่าวิธีการทำการตลาดครับ แต่พื้นฐานของคำว่าการตลาดจริงๆ คือการเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภค โมเดลของมันก็ง่ายๆครับ สมมุติต้นทุนสินค้าราคา สี่สิบ บาท มันจะถูกบวกพวกค่าโฆษณา ค่าขนส่ง ค่าพ่อค้าคนกลางอีกประมาณ หกสิบ บาท เราถึงจะซื้อมาในราคา หนึ่งร้อย บาท นี่คือโมเดลปกติในการเคลื่อนสินค้า ถูกไหมครับ โดยรูปแบบการเคลื่อนสินค้านั้นบนโลกนี้ก็มีโมเดลมากมายเลยครับ แต่ผมจะยกมาเพียงแค่ สามถึงสี่ ตัวอย่าง เพื่อให้เราเข้าใจอย่างรวดเร็ว แบบแรกก็คือค้าปลีกครับ เป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดี ถูกไหมครับ เช่น เซเว่น บิ๊กซี โลตัส ร้านโชห่วยต่างๆ เหล่านี้คือค้าปลีก คือการเคลื่อนสินค้าผ่านร้านค้าหรือ store ต่างๆ ถัดมาครับ แบบที่สองก็คือขายตรง อันนี้ก็พวกขายประกันสาวมิทีน สาวเอวอน สาวยาคู เหล่านี้นะครับ คือขายตรง คือการเคลื่อนสินค้าผ่านตัวแทนขาย คือมีการเปิดให้สมัครเข้าไปเป็นสมาชิก เป็นตัวแทนขาย แล้วตัวแทนเนี่ยก็เอาสินค้าไปขาย อันนี้คือขายตรงนะครับ คือการเคลื่อนสินค้าผ่านตัวแทนขาย แบบขายตรงเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่ถูกเข้าใจผิดกับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่เรากำลังทำอยู่อยู่พอสมควรเลยครับ เพราะสองอย่างนี้มีความเหมือนกันอยู่ นั่นก็คือมีการสมัครสมาชิกเข้าไปเป็นตัวแทนเหมือนกัน แต่รูปแบบในการเคลื่อนสินค้านั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ คนส่วนใหญ่มักแยกสิ่งเหล่านี้ไม่ออก จึงมักเหมารวมกันหมดว่ามันเป็นอันเดียวกัน อาจเพราะว่าบริษัทธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่เนี่ยจะมีชื่อเป็นสมาชิกอยู่ในสมาคมขายตรง เราก็เลยคิดว่ามันเป็นขายตรง แต่ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่บริษัทธุรกิจเครือข่ายต้องมีชื่ออยู่ในสมาคมขายตรงก็เพราะว่ามีการเปิดให้สมัครสมาชิกเข้าไปเป็นตัวแทนอิสระได้ นี่จึงเป็นเหตุให้บริษัทเหล่านั้นต้องเข้าไปเป็นสมาชิกกับสมาคมขายตรงครับ แต่ด้วยโมเดลของมันแล้วมันแตกต่างกันนะ แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันแบบนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปว่ากันตรงนั้นนะครับ ผมขอพูดถึงรากของมันก่อน ผมขอพูดถึงที่มาของ เอ็ม แอล เอ็ม ก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ ผู้บริโภคอะครับ ก็เข้าไปซื้อสินค้ากับผู้ผลิตแบบปกตินี่แหละ ผมจะสมมุติว่าเป็น customer หนึ่งก็แล้วกัน เป็น ซี หนึ่ง นะครับ ก็ ซี หนึ่ง เนี่ยก็ซื้อใช้ของตัวเองส่วนตัว ถูกไหมครับ แล้วเกิดใช้ดี พอใช้ดีก็เลยรู้สึกตื่นเต้น เมื่อตื่นเต้นทำไงครับ แน่นอนละ ซี หนึ่ง จะเริ่มบอกต่อคนรู้จัก ถูกไหมครับ ก็ไปบอก ซี สอง ให้ ซี สอง ไปซื้อสินค้ากับผู้ผลิตโดยตรง โดยที่ ซี หนึ่ง ไม่ได้เอาอะไรไปขาย ซี สอง ถูกไหมครับ แล้วพอ ซี สอง ใช้ดีก็เหมือนกันครับ บอกต่ออาจจะเป็น ซี สาม แล้วก็ ซี สี่ ซึ่งทั้ง ซี สาม และ ซี สี่ ก็ไปซื้อสินค้ากับผู้ผลิตโดยตรงเหมือนกัน ซี สอง ไม่ได้เอาอะไรไปขายสองคนนี้ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผู้ผลิตอะครับ ไม่ต้องลงไปทำการตลาดกับคนเหล่านี้โดยตรง แต่เคลื่อนสินค้าผ่าน ซี หนึ่ง เห็นไหมครับ นักธุรกิจที่เขาเห็นช่องทางการเคลื่อนสินค้าที่รวดเร็ว และเป็นธรรมชาติตรงนี้ จึงคิดค้นโมเดลการเคลื่อนสินค้าแบบนี้ขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า Multi Level Marketing ด้วยพลังของการแตกขยายที่มันจะไปเติบโตของมันเอง ทำให้โมเดลนี้มีความสามารถในการเคลื่อนไหวสินค้าที่สูงมาก และยั่งยืนกว่ามาก โดยทางผู้ผลิตนะครับ ก็จะเปิดให้กับผู้บริโภคนี่แหละ สามารถสมัครเข้าไปเป็นตัวแทนได้ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ใช้สินค้าส่วนตัวเท่านั้น และสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้มันเกิดขึ้น โดยทุกคนนะครับก็จะทำเหมือนกันหมดครับ คือเข้าไปสมัครใช้สินค้าของตัวเองส่วนตัวเหมือนกันหมด ไม่ได้เอาอะไรไปขายใคร เห็นไหมครับ โดยโมเดลนี้ทางผู้ผลิตก็จะจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้บริโภคที่ช่วยเขาสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้น โดยจะมีการจ่ายผลตอบแทนหลายชั้น แต่ละบริษัทแต่ละเจ้าก็จะจ่ายลึกไม่เท่ากัน ถูกไหมครับ คราวนี้มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่ถูกเข้าใจผิดมากพอๆกัน นั่นก็คือแชร์ลูกโซ่หรือพีระมิด อันนี้เรามักเข้าใจว่ามันเป็นอย่างเดียวกัน ถูกไหมครับ หรือหลายคนก็อาจจะบอกว่าไอ้ธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือลูกโซ่ ถูกไหม ซึ่งจริงๆแล้ว เอ็ม แอล เอ็ม กับแชร์ลูกโซ่มีความเหมือนกันอยู่นะครับ นั่นคือมีการหาสมาชิกเข้ามาเป็นเครือข่ายเหมือนกัน ถูกไหมครับ ธุรกิจเครือข่ายก็มีการหาสมาชิกเข้ามาเป็นเครือข่าย แชร์ลูกโซ่ก็มีการหาสมาชิกเข้ามาเป็นเครือข่ายเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือแชร์ลูกโซ่ครับ สินค้าไม่มีการเคลื่อนไหว หรืออาจไม่มีสินค้าเลย เคยเห็นไหมครับ สมัครครั้งเดียวจบ ไม่ต้องต่ออายุ ไม่ต้องรักษายอด ไม่มีการซื้อซ้ำใดๆทั้งนั้น เนี่ย พวกนี้เขาเรียกแชร์ลูกโซ่ พวกนี้มันนี่เกมทั้งนั้น เมื่อไม่เกิดการซื้อซ้ำ รายได้ของแชร์ลูกโซ่ จึงเกิดจากการเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าเท่านั้น วันใดวันหนึ่งเลิกหาสมาชิก รายได้ก็หยุด แต่ธุรกิจเครือข่ายครับ เมื่อเราสร้างเครือข่ายไว้เรียบร้อยแล้ว วันใดวันหนึ่งเราเลิกหาสมาชิกเหมือนกัน แต่รายได้ก็ไม่หยุด เรายังคงมีรายได้อยู่ เพราะทุกคนยังคงซื้อใช้ซ้ำสินค้าของตัวเองอยู่ตลอดต่อเนื่อง เขาถึงได้บอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สามารถหยุดทำแต่ก็ยังคงมีรายได้ ธุรกิจเครือข่ายจึงเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องขาย และปรัชญาในการสร้างธุรกิจเครือข่ายจึงแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับ ผู้คนมากมายที่เข้ามาในธุรกิจนี้จึงได้ล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะพวกเขากำลังพยายามสร้างธุรกิจนี้ทางอ้อมด้วยการขาย เขาพยายามจะสร้างเครือข่ายของเขาด้วยการขายครับ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดมากๆในการสร้างเครือข่าย เพราะอย่างที่คุณเห็นครับ สินค้าที่ถูกเคลื่อนไหวในธุรกิจเครือข่ายนั้น ไม่ได้เกิดจากการขาย แต่เกิดจากการที่ผู้บริโภคเนี่ยต่างแนะนำกันเอง และบอกต่อกันเรื่อยๆ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ในการที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้นั้น มันคือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนั่นเองครับ คุณลองคิดดูสิครับว่าระหว่างคุณพยายามจะขายของให้กับคน หนึ่งพัน คน กับคุณทำให้คน หนึ่งพัน คนเนี่ยซื้อของพร้อมๆกัน มันแตกต่างกันขนาดไหน หลายคนอาจจะบอกนะครับว่ามันก็น่าจะเหมือนกันสิ ถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว วิธีแรกมันเหมือนการที่คุณเนี่ยพยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างสักคนเดียว เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการ แต่วิธีที่สองครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะแบ่งงานนั้นให้กับใครบ้าง เหมือนคำพูดของคุณพอลเจคิตตี้ที่ได้กล่าวไว้ว่า ผมชอบงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคน หนึ่งร้อย คน มากกว่างานจากผมคนเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้คนส่วนใหญ่เข้ามาในธุรกิจเครือข่าย พร้อมๆกับความคิดที่ว่าเขาจะมาสร้างทีมขายของพวกเขา เขามักจะเรียนรู้และก็สอนวิธีขายขั้นเทพให้กับคนของเขา เพื่อสร้างยอดขายให้กับองค์กรของเขาอย่างรวดเร็ว มันคงจะดีไม่น้อยใช่ไหมครับ ที่คุณสามารถมีสุดยอดนักขายอยู่ในทีมสัก หนึ่งร้อย คน ในแต่ละเดือนเขาทำยอดขายกันได้คนละ หนึ่งแสน บาท โอ้โห ถ้าคิดเป็นตัวเลขแล้ว ทีมขายของคุณจะทำยอดได้ถึงเดือนละ หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ แต่นั่นจะเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการสร้างเครือข่ายครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะสิ่งที่คุณต้องการที่แท้จริงจากธุรกิจนี้ก็คือ passive income ถูกต้องไหมครับ ยอดขายนับล้านของคุณ มันจะคงอยู่กับคุณไปตลอดหรือเปล่า ถ้าวันหนึ่งคนใดคนหนึ่งในทีมขายของคุณทำยอดขายไม่ได้ตามเป้าล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพวกเขาขายจนเริ่มที่จะขายไม่ได้แล้วล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็คงจะต้องวิ่งหาลูกค้าใหม่อย่างไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ถูกไหมครับ หรือคุณก็คงจะต้องหาทีมขายเพิ่ม และนั่นผมยังไม่ได้พูดถึงการแข่งขันที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วยระหว่างทีมขายของคุณเอง นี่เหรอครับ Passive Income อย่างที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นในการสร้างเครือข่ายแบบ Passive Income อย่างแท้จริง คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้มันเกิดขึ้นครับ ไม่ต้องมีใครเอาอะไรไปขายใคร ไม่ต้องแข่งแย่งกันทำยอดขาย ไม่ต้องแย่งลูกค้ากัน เพราะคุณแค่บริโภค ซื้อใช้ซ้ำของตัวเองทุกๆเดือนเท่านั้น แค่ซื้อใช้ซ้ำของตัวเองทุกเดือน คุณทำได้ไหมครับ ถูกไหม แล้วคุณก็แค่สร้างเครือข่ายของคุณที่จะใช้สินค้าซ้ำอยู่ตลอดต่อเนื่องให้ได้เหมือนกับคุณเท่านั้นเอง แบบนี้ความยั่งยืนจึงจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในธุรกิจของคุณ ในธุรกิจเครือข่ายคุณสามารถทำเงินได้มากมาย และอาจต้องใช้เวลามากบ้าง น้อยบ้าง แตกต่างกันไป แต่การทำเงินได้มากมาย ร่ำรวย และมั่นคง จะเกิดขึ้นจากการสร้างเครือข่ายของคุณเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ มันไม่ใช่การออกไปขายสินค้า ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย เราทำเพียงแค่สี่ข้อเท่านั้นครับ นั่นก็คือ หนึ่ง สมัคร ก็คือสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของบริษัทนั้นๆ สอง ครับ ซื้อใช้สินค้าส่วนตัวตลอดต่อเนื่อง สาม แนะนำหรือสปอนเซอร์คนเข้ามาเป็นเครือข่ายของเรา และ สี่ ก็คือการสอน สอนอะไร ก็สอนให้เขาสมัคร ซื้อใช้สินค้าส่วนตัว และสามารถสปอนเซอร์ต่อได้นั่นเอง คำถามคือในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ เราจำเป็นจะต้องรู้จักคนเยอะไหมครับ หรือจำเป็นจะต้องสปอนเซอร์คนให้ได้เยอะๆไหม คำตอบก็คือไม่ครับ มาดูกันครับ เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการสปอนเซอร์คนสักสองคน และสอนให้เขาสปอนเซอร์ได้อีกคนละสองเหมือนกับเรา ก็จะเกิดเป็นสองคูณสองจะเท่ากับสี่ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็สอนต่อครับ สอนอะไร ก็สอนสองคนแรกอะครับ ให้ไปสอนต่ออีกคนละสอง เมื่อเขาสอนต่อได้อีกคนละสองก็จะเกิดเป็นแปดถูกไหมครับ ก็คือสองคนแรกเนี่ยสปอนเซอร์ได้คนละสองกลายเป็นสี่และสี่ท่านนี้เนี่ยก็ถูกสอนให้สปอนเซอร์ได้อีกคนละสองก็จะกลายเป็นแปดแล้วคราวนี้ก็จะกลายเป็นแปดคูณสองจะกลายเป็นสิบหกถูกไหมครับ โดยตอนนี้ครับจะเกิดเป็นเครือข่ายเกิดขึ้นถึงสามสิบท่านถูกไหมครับ ทุกคนก็ใช้สินค้าส่วนตัวเหมือนกันหมด เห็นไหมครับว่าสินค้ามันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเริ่มต้นจากสองเท่านั้น ทีนี้ลองดูที่ตัวเลขสามดูบ้างนะครับทำเหมือนกันเลยครับจากสามสปอนเซอร์กันคนละสามเกิดเป็นเก้าสอนให้สปอนเซอร์คนละสามเหมือนกันก็จะเกิดเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วก็กลายเป็นแปดสิบเอ็ด โอ้โหดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับว่าส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นที่ตรงด้านล่างนี้ต่างกันถึงหกสิบห้าท่านเลยทีเดียวจากการที่เราทำเพิ่มกันแค่คนละหนึ่งเท่านั้นเองถูกไหมครับมาถึงตรงนี้เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพลังของธุรกิจเครือข่ายมีแรงทวีมากขนาดไหนนี่คือเหตุผลที่แชร์ลูกโซ่หรือ Money Game พยายามจะเลียนแบบธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ครับเพราะด้วยพลังแห่งการทวีคูณตรงนี้แต่ที่มันแตกต่างกันระหว่างแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายก็คือธุรกิจเครือข่ายสินค้ามีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนตัวหรือเราจะเรียกง่ายๆว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นเคลื่อนสินค้าผ่านการสอนก็ว่าได้นะครับจากที่เราเห็นนะครับเราบวกกันแค่คนละหนึ่งเท่านั้นคราวนี้ลองที่ตัวเลขสี่กันบ้างนะครับบวกเพิ่มจากสามมาหนึ่งก็จะเกิดเป็นสี่เป็นสิบหกเป็นหกสิบสี่แล้วก็เป็นส สองร้อยห้าสิบหก เห็นไหมครับ ตอนนี้ส่วนต่างจาก สาม เป็น สี่ เนี่ยคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลยทีเดียว หรือลองย้อนกลับไปที่ตัวเลข สอง กับ สี่ ก็ได้ครับ ส่วนต่างเกิดขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบ นี่คือการทวีคูณตัวเลขครับ เป็นอีกเกมการเงินหนึ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น ถัดมาที่ตัวเลขสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือตัวเลข ห้า ครับ ทำเหมือนเดิมครับ สอนให้ทั้ง ห้า ท่านนี้แนะนำท่านละ ห้า ก็จะเป็น ยี่สิบห้า และสอนทั้ง ห้า ท่านแรกนี้ให้ไปสอนต่ออีกคนละ ห้า ก็จะเกิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตามมา และกว่าเราจะรู้ตัวอีกทีก็เกิด หกร้อยยี่สิบห้า แล้ว นี่คือความแตกต่างที่น่าทึ่งในธุรกิจนี้ครับ มันเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ แต่ความแตกต่างที่แท้จริงมันอยู่ที่ทุกคนแนะนำและสอนเพิ่มอีกคนละ สาม เท่านั้น คนส่วนใหญ่อะครับ ยอมสอนคน สามถึงห้า คน มากกว่าจะยอมรับการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ซะอีก คุณลองนึกภาพตัวคุณเองกับตัวเลขขนาดใหญ่แถวล่างนั่นสิครับ ใครกันครับจะไปดูแลคนขนาดนั้นเองไหว แต่ถ้าผมบอกว่าให้คุณดูแลคนเอาจริงเพียงแค่ห้าคน และทำงานร่วมกับคนเอาจริงแค่ห้าคนเท่านั้น องค์กรขนาดใหญ่อันมหาศาลก็จะเกิดขึ้น จากการที่แต่ละคนนะครับ ดูแลกันคนละเล็กคนละน้อยเท่านั้น ลองดูสิครับ จากตัวเลขห้านี้ เมื่อรวมทั้งหมดจะได้เป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ ซึ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบ คือตัวเลขจำนวนองค์กรทั้งหมดที่คุณมี และผมจะย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวเลข เจ็ดร้อยแปดสิบ นี้ เกิดจากการที่คุณแนะนำเองเพียงแค่ ห้า ท่านเท่านั้น และสอนให้ ห้า ท่านนี้ดูแลกันคนละ ห้า เหมือนกันกับคุณ และถ้าทั้งองค์กรของคุณคือ เจ็ดร้อยแปดสิบ คน ใช้สินค้าแค่ของตัวเองส่วนตัว ไม่ได้เอาอะไรไปขายใคร สมมุติว่าใช้สินค้าส่วนตัวกันคนละเป็นยอดคนละ หนึ่งพัน บาท คุณจะมียอดรวมทั้งองค์กรถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียว นี่คือผลลัพธ์จากการทำกันคนละเล็กคนละน้อยครับ เมื่อเทียบกับองค์กรเครือข่ายอื่นๆ หลายคนจะประหลาดใจว่าทำไมองค์กรของคุณถึงได้เติบโตได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ แม้ว่าบางคนจะอยู่ในธุรกิจนี้มานานกว่าคุณ สุดท้ายเขาจะเก็บความสงสัยไว้ไม่อยู่ครับ และจะเริ่มถามคุณว่าคุณทำมันได้ยังไง และคำตอบที่เราจะให้เขาไปนะครับ ก็คือว่าเราจะถามเขากลับครับ เราจะถามเขาว่าคุณทำงานร่วมกับทีมงานติดตัวกี่คนกัน เชื่อเถอะครับ หลายคนจะตอบว่าสัก สิบ คน ยี่สิบห้า คน ไปจนถึง ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย คน ซึ่งคุณไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ เพราะนี่คือความจริงของคนที่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย แล้วไม่ประสบความสำเร็จ พวกเขาอะครับ มักจะคิดว่าต้องสปอนเซอร์คนให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็สปอนเซอร์ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ และสปอนเซอร์ เหตุที่เขาทำแบบนั้น เพราะเขาไม่เข้าใจหลักการสร้างธุรกิจเครือข่ายจริงๆครับ ว่ามันเป็นเพียงแค่การทำงานร่วมกับคนเอาจริง เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น คุณไม่ควรทำงานร่วมกับคนเอาจริงเกินกว่า ห้า คนในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณสับสนและกังวลกับหลายสิ่งหลายอย่างมากจนเกินไป จนทำให้คุณเริ่มงงกับกิจวัตรของคุณเอง คุณต้องแน่ใจว่าคุณจะทำงานร่วมกับคนเอาจริงเหล่านั้น เพื่อสร้างสายงานชั้นลึก และเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคนเหล่านั้นก็จะไม่ต้องการคุณอีก เพราะเขาจะเริ่มดูแลธุรกิจและองค์กรของเขาเองได้แล้ว เมื่อนั้นแหละครับ คุณถึงสามารถที่จะปล่อยวางได้จริงๆ มาถึงตรงนี้คงทำให้เพื่อนๆเข้าใจถึงหลักการในการสร้างธุรกิจเครือข่ายกันไปแล้ว ผมได้แนะนำวิธีขับกันไปแล้วนะครับ ว่าเราจะขับยานพาหนะที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายนี้ไปสู่เป้าหมายของเราได้ยังไง ถัดไปในวิดีโอหน้าเราจะไปดูกันต่อว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างในการทำธุรกิจเครือข่าย และแนวทางในการสร้างธุรกิจเครือข่ายบนโลกออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนั้นทำได้ยังไง แล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ